นี่คือครั้งแรกในซีรีส์ T ครับที่ให้กล้องซูม 5x กับ Leica 5x Pro Telephoto จากไกลเนี่ยถ่ายได้ใกล้ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอใน Portrait นี่คือละลายมากๆครับ หลังละลายผิวสวยแบบนี้ครับ กับเลนส์ Leica Summilux ครับที่รับแสงได้เยอะมากๆ รับแสงกว้าง จับคู่มากับเซ็นเซอร์ Light Fusion 900 ที่คมชัดมากขึ้นครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรีวิวกันกับ
Soaring through the sky.
Xiaomi 15T Pro
He yells, but I ignore. I always start the fight.
สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review นะครับ ในมือผมนี้คือ Xiaomi 15T Pro นะครับ กับสีที่เป็นประกายอย่างมากครับ กับสีที่ชื่อว่า Mocha Gold ครับ ความโค้งมนในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัวกล้องเองนะครับ ในการ CNC มาเนี่ย ตัวของ housing กล้องเนี่ยที่จะดูเหมือนความคมๆนิดหนึ่งนะฮะ แต่เมื่อเราเอานิ้วสัมผัสดูเนี่ยไม่มีความคมเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยละมุนหมดเลยนะครับ การ CNC ของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ จับคู่มากับฝาหลังที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับที่เบาบางและยังกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับทำสีออกมาได้เก็บโทนได้ดีมากๆเลยนะครับ และครั้งนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่นะครับถึง 6.83 นิ้วเลย เรียกว่าใหญ่สุดในซีรีส์ T นี้เลยนะครับครอบมาด้วยกระจกหน้าจอ Corning Gorilla Glass 7i ครับ หน้าจอ AMOLED 6.83 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2.7K Peak brightness สูงสุดที่ 3,200 nit ครอบคลุมพื้นที่กว่า 25% ของหน้าจอ Touch Sampling Rate ที่ 2,560 Hz แน่นอนครับ หน้าจอระดับนี้ Support Dolby Vision และ HDR10+ โดยที่ยังมาพร้อมกับ Refresh Rate หน้าจอสูงถึง 144 Hz ด้วยนะครับ ในรุ่น Pro จะเป็น 144 Hz นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Xiaomi 15T ไม่ Pro จะเป็น 120 Hz สำหรับเรื่องกล้องให้เข้าใจง่ายนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็คือเป็นระดับโปรแล้วครับ เป็นเลนส์จาก Leica ทั้งหมดเลยนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลครับ Leica Summilux นะครับ กล้อง telephoto 5x นะครับ เป็น Leica 50 ล้านพิกเซลเช่นกัน ทั้ง 2 เลนส์นี้มี OIS กันสั่นมาให้นะครับ และกล้อง Leica Ultra Wide นะครับที่ 12 ล้านพิกเซลครับ ส่วนด้านหน้าเป็นกล้องหน้าขนาด 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ภาพถ่ายจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูพร้อมกันครับ
กล้องรุ่นนี้เน้นถ่ายไกลให้ใกล้มากยิ่งขึ้นครับ อย่างตัวอย่างเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ก็คนเยอะแบบนี้ ถ้าถ่ายใกล้ๆอาจจะมีคนบดบังเนาะ งั้นถ่ายไกลๆซูมไปเลยครับ โดยเราสามารถซูมได้ไกล 10x แบบ lossless zoom ไม่สูญเสียความละเอียดครับ วิดีโอ 4K 30 เฟรมนะครับ สามารถถ่าย Ultra Wide 0.6x จนถึงระยะ 5x ได้ครับ ในเลนส์แบบกายภาพนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการซูมมากขึ้นด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ที่ซูมได้ไกลสุดที่ 15x เลย ในจังหวะที่แสงพอ Portrait 5x นี่หลังละลายดีครับ แม้ปรับ f ที่ 4.5 เลยนะ มี Master Lens ให้ใช้งานครับ ปรับ bokeh ฉากหลังได้ และนี่ครับคือผลลัพธ์ที่ได้ของการ Portrait 5x ครับ โอ้โหผิวหลังละลายสุด โดย Auto Focus Tracking จะตรวจจับดวงตาแบบหนึบหนับครับ ถ้าดวงตาไม่เห็นนะครับ ก็จะล็อกเป็นใบหน้าแทนครับ เห็นไหมในกล้อง Pro Telephoto Zoom 5x นะครับ ถ้าแสงพอการล็อกโฟกัสเข้าดวงตาเข้าใบหน้าไม่เป็นปัญหาเลยครับ และนี่คือตัวอย่างภาพที่ได้จากกล้องหลังของ Xiaomi 15T Pro ครับ ลองดูครับความเป็น Leica Summilux ครับ จริงๆ แล้วผมอยากให้ภาพเล่าเรื่องมากกว่านะครับ ว่าสีผิวเป็นอย่างไร ความคมชัดคุณชอบไหมนะครับ Xiaomi Co-engineer with Leica ครั้งนี้ผมว่าสีผิวมันจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆที่เราอุ้ยภาพนี้สวย ผมว่านอกจากตัวฉากหลังแล้วว่าตัวสีผิวของแบบของบุคคลน่ะมีความสวยงามและสดใสมากขึ้นกว่าความเป็น Xiaomi ในรุ่นที่ผ่านๆมาครับ สีผิวที่สดใสนะครับยังส่งผลต่อวิดีโอด้วยนะครับ นี่คือวิดีโอที่ผม record หน้าจอมาคุณเห็นปะผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับเขาทำสีผิวได้แบบนี้ครับ และการใช้งานวิดีโอ 4K ก็ถ่ายตั้งแต่ระยะ Ultra Wide Angle จนถึงระยะซูม 5x ครับ ถ้าวัดเฉพาะตัว Optical Lens นะครับ และสีผิวที่ได้เนี่ยทั้งหมดไม่มีการกระโดดข้ามกันเลย ส่วนการกันสั่นของกล้องหลัง 4K ให้ผลลัพธ์ประมาณนี้ครับใช้งานได้มากสำหรับคนถ่าย Vlog ถ้าเราต้องการการสั่นที่นิ่งมากขึ้นนะครับเราสามารถเปิดที่ระดับ 1080p นะครับอุ้ยอันนี้นิ่งนะ ผมเดินถอยหลังด้วยนะครับ ให้น้องแบบเดินตามนะครับ เราเดินด้วยเท้าที่ใส่รองเท้าผ้าใบไม่มี gimbal มาช่วยเพิ่มเติม ได้ความนิ่งแบบนี้เลยฮะ หรือการ dolly รอบตัวแบบนะครับ ให้น้องแบบยืนอยู่เฉยๆ แล้วผมเป็นคนแบบหมุนครึ่งวงกลมนะ ถือกล้องลอง pan ดูเป็นรอบวงกลมครึ่งวงกลมแบบนี้ เราก็จะได้ความคมชัดการเข้าโฟกัส และการกันสั่นประมาณนี้สำหรับ 1080p ครับ กล้องหลัง Leica Pro Grade วิดีโอครับ สามารถถ่าย 8K 30 frame per sec ได้ครับ ใช่ครับ 8K สามารถถ่ายได้นะครับ ความคมชัดในที่ที่เป็น landscape คือเก็บรายละเอียดแบบนี้แต่เน้นที่กล้องหลักนะครับ ถ้าต้องการเป็นหลายเลนส์หลายกล้องเนี่ยให้เปิดเป็น 4K นะครับ ซึ่งวันนี้เราดีใจมากนะครับที่ถ่ายเป็น landscape ทุกคนดูจะได้เห็นระยะการซูมว่าการซูมวิดีโอแม้จะไกลสุดที่ 15x นะครับ แต่ผมว่าก็เป็นระยะที่เหมาะสมแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพนิ่งเนี่ยเราสามารถใช้ AI Hyper Zoom ได้สูงสุดที่ 100x เลยครับ โดยระยะหวังผลจริงๆเนี่ยผมให้ประมาณที่ 10-20x ครับทั้งภาพนิ่งและวิดีโอครับ โดยความเป็น Leica Summilux ครับ f กว้างสุดที่ 1.63 ทำให้ถ่ายในที่แสงน้อย หรือยามค่ำคืนได้ดีแม้เป็นวิดีโอก็ตามนะครับ วิดีโอ 4K ในที่แสงน้อยและยามค่ำคืนจะมี dynamic การดึงแสงกันประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้เป็นซอสแสงที่ฟุ้งจ้าเกินไปนะครับ สามารถจัดการ flare แสงของหลอดไฟในเมืองได้ค่อนข้างน่าประทับใจครับ มีโหมดถ่ายภาพเร็วที่ชื่อว่า Fast Shot ให้ด้วยครับ กดปุ่มลดเสียง 2 ครั้งนะครับ แม้ล็อกหน้าจออยู่ ตัวกล้องจะเปิดขึ้นมาและกด Capture รูปภาพทันทีครับ โดย interface ตัวกล้องจะเป็นแบบ Leica Style ครับ เปลี่ยนสีชัตเตอร์ได้ด้วยนะครับ ถ่ายได้ตั้งแต่ระยะ main 28 มิลลิเมตรจนถึง 135 มิลลิเมตรเลยครับ กด 2 ครั้งแบบนี้เห็นไหมเปิดมาถ่ายทันทีครับ ใช้แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ ความเป็น UI แบบ Leica ทำให้เราสามารถเล็งและคาดคะเนวัตถุที่จะเข้ามาในเฟรมได้ก่อน กล้องหน้าให้ความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซล f 2.2 ครับ สีสันโทนที่ได้ก็ล้อไปกับกล้องหลังประมาณหนึ่งครับ สีผิวดีครับ ทั้งหมดปกติและ Portrait Mode ให้สีผิวที่สดใสเช่นกัน
ในเรื่องสเปคฮาร์ดแวร์มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9400 Plus 3 นาโนเมตรครับ และเป็น Big Core ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความแรงเรียกว่าหายห่วงครับ แรมไม่ว่าคุณจะเลือกความจุที่เป็น 512 GB หรือ 1 TB นะครับ โดยที่แรมจะเป็น LPDDR5X 12 GB และสามารถใช้ฟังก์ชันในการขยายแรมเพิ่มเติม ยืมรอมมาใช้งานได้ด้วย ในรุ่น Pro รองรับ Wi-Fi 7 รองรับ Bluetooth 6.0 5G แบบ Dual SIM นะครับ Support eSIM
ลำโพงคู่ที่ให้มาครั้งนี้นะครับแม้ไม่ได้มีเบสตึบๆหรือว่าดังเวอร์วังนะครับแต่ว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมแบบปกติแล้วแยกมิติเสียงได้ค่อนข้างดีครับฉากนี้รู้สึกกันไหมครับว่าเหมือนฮีโร่ตัวเล็กลงครับคือเห็น map ได้มากขึ้นนะครับความรู้สึกประมาณนั้นนะหน้าจอ 6.83 นิ้วมันใหญ่เต็มตาดีจริงๆครับนิ้วไม่บดบังหน้าจอครับ ส่วนการเซตกราฟิก PUBG Mobile สามารถเปิด Ultra Extreme หรือ 120 Frame Rate ได้เลยครับเปิดได้จนถึงขั้น Smooth นะครับและถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็น HDR เนี่ยยังได้ที่ระดับ Extreme อยู่เลยอะ และ Call of Duty Mobile ครับสามารถเปิด frame rate ได้สูงสุดที่ระดับ Ultra ครับถ้าเลือกเป็น Max จะได้เป็น Max ทั้งคู่ครับแต่ถ้าต้องการเป็นความลื่นไหลระดับ Ultra Graphic Quality เลือกได้สูงสุดที่ Medium ครับ เดี๋ยวการทดสอบเกมวันนี้นะครับผมจะทดสอบความลื่นไหลที่เป็นระดับ Ultra ครับต้องบอกว่ามันลื่นจริงว่ะแล้วจอที่ย้ำอีกทีว่า 6.83 นิ้วอ่ะคือนิ้วผมอ่ะมันจะอยู่ด้านข้างหน้าจอมากๆตัวของกระบอกปืนนะครับหรือตอนที่ศัตรูวิ่งมาเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันเห็นเต็มตานิ้วไม่บดบังหน้าจอครับดังนั้นจอที่เป็นแบบแฟลตเรียบครั้งนี้นะครับไม่มีขอบโค้งนะอันนี้คือจอแฟลตเรียบนะครับแสดงผลได้เต็มนิ้วผมไปอยู่สุดขอบครับและตัวเครื่องขอบจอบางมากทำให้รู้สึกว่าตัวเครื่องไม่ใหญ่จนเกินไปแม้ผมเป็นคนมือไม่ใหญ่ก็สามารถที่จะวางนิ้วจับตัวเครื่องได้แบบนี้ครับตัวกล้องหลังก็ไม่ได้มีความ housing ใหญ่มาบดบังนิ้วผมนะครับ ใน default setting ของ Call of Duty Mobile ผมก็สามารถที่จะปัดตัวกระบอกปืนหรือเล็งเป้าได้ค่อนข้างติดนิ้วดีครับแม้ในบางจังหวะที่ผมต้องปัดนิ้วไกลขึ้นมานะครับหรือว่าลากนิ้วเยอะขึ้นบ้างเนี่ยเพราะว่าหน้าจอมันกว้างมากเนี่ยผมว่าก็ปรับตัวเล็กน้อยนะครับหรือว่า setting ตั้งค่าเพิ่มเติมในส่วนของความ sensitive ก็ได้แหละ Touch Sampling Rate ที่ 2560 Hz ก็ติดนิ้วดีประมาณนึงครับแต่ไม่เหมาะกับการกด combo ใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปเล่นเกมนะครับเหมาะกับเกมที่แบบเน้นความลื่นไหลของภาพจะทำให้ขับตัวของเกมออกมาได้ดีครับ และปัดจากฝั่งมุมซ้ายบนหน้าจอมานะครับก็สามารถเลือกเกมเทอร์โบเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆในการช่วยประหยัดพลังงานหรือเร่งความแรงนะครับหรือจะเป็นการแบ่ง2หน้าจอก็ได้นะแรมเยอะไงแบ่งหน้าจออาจจะฟาร์มไปจอนึงนะครับอาจจะใช้งานแอปพลิเคชันอื่นเพิ่มเติมอีกจอหนึ่งก็สามารถทำได้โดยสามารถยืดหดอัตราส่วนของระหว่าง2แอปพลิเคชันก็ได้หรือเปิดเป็น Pop-up Window ก็ทำได้
โดยชิปเซ็ตที่แรงระดับนี้ระบบระบายความร้อนต้องดีครับ มาพร้อมกับ Xiaomi 3D Ice Loop System ครับ ซึ่งการระบายความร้อนนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Channel นะครับ และพื้นผิวการระบายความร้อนเนี่ยเรียกว่าใหญ่สุดตั้งแต่มี T Series มาเลยครับ โดยการระบายความร้อนเนี่ยยังเป็นโครงสร้างแบบสามมิติด้วยนะฮะ ตัวเครื่องถ้าพูดกันตรงๆแล้วไม่หนาไม่บางนะครับ แต่ให้แบตเตอรี่มาจุใจที่ 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับชิปเซ็ต Xiaomi Surge G1 Battery Management Chipset ครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นชิปในการควบคุมเรื่องของไฟเพิ่มเติมนะครับ ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมระบบการชาร์จเร็วครับ Xiaomi Hyper Charge 90 วัตต์อะแดปเตอร์แถมให้ในกล่อง ไม่ต้องซื้อเพิ่มเหมือนกับบางแบรนด์นะฮะ ตัวนี้รองรับ Wireless Charger 50 วัตต์ ใครอยากชาร์จไร้สายแรงๆตัวโปรเลยนะครับ
อุปกรณ์ในกล่องที่มีมาให้นะครับ สีนี้คือสีมัทฉะ Glow นะแล้วก็เจ้าตัวเครื่องแบบนี้ตัวเคสจะเป็นสีเทาออกแนวซิลิโคนด้านๆแบบนี้ครับ Xiaomi Hyper Charge 90 วัตต์แถมให้ในกล่องพร้อมเคเบิลไม่ต้องซื้อเพิ่ม อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราประหลาดใจครับ คือด้านบนเนี่ย คุณเห็นไหมว่าไม่มีตัวของไมค์ตัวที่ 2 หรือว่า IR Blaster นะครับ แต่ว่าใน System Apps ของ Xiaomi อ่ะมีรีโมทคอนโทรลให้ใช้งานว่ะ เออแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆด้วยนะ กดเปิดปิดแอร์ใช้งานได้วะซึ่งตัวของไมค์นะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และ IR Blaster จะซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดูตัวเครื่อง clean มากๆ ในยุคนี้ครับ AI ต้องจัดเต็มครับกับ AI App Boost ครับ ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะ AI Writing นะครับ AI การแปลภาษาที่จะขึ้นเป็น Subtitle มานะครับ หรือการแปลภาษาแบบ Real Time นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ AI การตกแต่งรูปภาพในแบบต่างๆนะครับ โดยพื้นฐานที่ไม่ได้ใช้ AI แต่งรูปก็ยังมีให้ใช้งานพอสมควรครับ ปรับ bokeh ปรับความคมชัดของสีผิว ความสว่างสีผิวรูปหน้า แต่ความล้ำที่มากขึ้นครับ คือสามารถใช้ AI เข้ามาช่วยได้ เช่น AI Enhance นะครับ ภาพที่เบลอที่ไม่ชัดหรือภาพเก่านะครับ ก็ปรับให้ชัดขึ้นได้แบบนี้ชัดแล้ว จากเมื่อกี้หน้าน้องเบลอนะ ตอนนี้หน้าน้องชัดนะครับ AI Expand Photo นะครับ บางทีถ่ายรูปกันมามือหายไปหน่อยเท้าหายไปนิดนึง ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะ กดสร้างขึ้นมาได้ generate เพิ่มเติมมาได้แบบนี้เลยครับ และรวมถึงการใช้งานเปลี่ยนสีท้องฟ้านะครับ บางวันท้องฟ้าจ้าไป บางวันท้องฟ้าไม่สวยเนาะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็นส่วนของ sunny สดใสแบบนี้เลย เป็นแฟนตาซีต่างๆนะครับ หรือเป็นแบบรุ้งเพิ่มเติมก็ปรับได้ตามที่ชอบเลยครับ และรวมถึงในการลบวัตถุนะครับ AI ลบวัตถุได้นะครับ ให้แอป select ให้นะครับ หรือคุณจะถูถูถูสิ่งที่ต้องการลบนะครับ และกด erase ครับ ก็จะลบหายไปแบบนี้ครับ อันนี้เป็น AI Pro นะครับ และรวมถึงการลบคนก็สามารถที่จะ Auto Select ได้เลยครับเซ็นทรัลพาร์คคนเยอะแบบนี้ครับ โปรแกรม Auto Select ให้ครับ ไม่ต้องเลือกทีละคนนะ และกด Erase ลบไปครับ แบบนี้เหลือแต่เราแล้ว Circle to Search ครับ อยากรู้อะไรก็วงๆค้นหาได้เลย ตัวนี้ของอะไรนะครับ ชามแบบไหนอ่ะขึ้นรูปมาพร้อมราคาครับ Gemini Live ใช้งานได้
สวัสดี Gemini ช่วย generate ภาพที่เป็นกะเพราหมูสับเผ็ดๆพริกเยอะๆ แล้วก็มีไข่ดาวโปะบนข้าวหน่อย
นี่คือภาพกะเพราหมูสับที่เผ็ดร้อนพร้อมไข่ดาวโปะบนข้าวครับ
โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่นะ เนี่ย เออ แล้วเงี้ย สวัสดี Gemini ค้นหาเที่ยวบินจากกรุงเทพไปภูเก็ตเย็นนี้ให้หน่อย
ฉันพบคู่บินเที่ยวเดียวจากกรุงเทพมหานคร ไปภูเก็ตในเย็นวันนี้ วันที่ 18 กันยายน
นี่นี่นี่
2025 ตามคำขอของคุณ สายการบินแอร์เอเชีย แอร์เอเชีย ราคา 1,400 บาท ออกเวลา 20:15 น.ถึงเวลา 21
ทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิว Xiaomi 15T Pro ครับมี 2 ความจุให้เลือกนะครับ 12บวก512 GB และ 12 GB บวก1 TB ครับกับราคาเริ่มต้นที่ 21,999 บาทเท่านั้นนะครับ 25 กันยายนนี้นะครับถึง 3 ตุลาคมนี้โปรโมชั่น pre-order นะครับรับฟรีไปเลยครับของแถมมูลค่าเกือบ 20,000 บาท
ทั้ง Redmi Pad 2 ประกันตัวเครื่อง 24 เดือน ประกันจอแตก 1 ครั้งภายใน 6 เดือน
รวมมูลค่าของแถมกว่า 17,860 บาทเลยครับ ผู้สนใจเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะครับที่ Xiaomi Store ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับ และช่องทางออนไลน์ที่ mi.com Shopee Lazada TikTok Shop นะครับ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือ และ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นสินค้าใดจาก Xiaomi นะครับช่วงนี้เนี่ยมาอีกหลายคลิปเลยแหละ ฝาก subscribe กันนะครับฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมพัท 3PAT รีวิวสวัสดีครับ